สีสันน่ากินบ่ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ป้าทัดจะพามาทำลาบไก่งวงค่ะ นี่ค่ะ ไก่งวงซื้อมาค่ะ ไก่งวงตัวใหญ่ๆค่ะนี่ ซื้อมาสองขาค่ะ ก่อนอื่นเราก็เลาะกระดูกก่อนค่ะ เลาะจั่งใดล่ะข้อยก็เลาะกระดูกบ่เก่ง นี่ค่ะ กระดูกไก่งวงใหญ่บ่ แล้วก็เลาะเอาหนังออกค่ะ เราจะเอาหนังไปต้มอีกเที่ยนึงค่ะ เราจะเอาแต่เนื้อค่ะ เราจะหั่นบางๆค่ะ เอามันมันออกค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่เฮ้ยค่ะ ใส่หม้อไปรวนค่ะ หอมแขกค่ะ ค่ะ นี่ มีข้าวคั่ว น้ำปลา พริกป่น ผงชูรส น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ผักค่ะ ผักก็มี ตะไคร้ซอย ข่าซอย พริกซอย หอมซอย หอมแดงค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุง เห็นบ่ นี่ค่ะ รวนค่ะ รวนไก่ค่ะ ระวังรวนป้าทัดก็จะใส่ข่าซอยนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ข่าซอยกับตะไคร้ซอยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป จั่งบ่คาวค่ะ ค่ะ รวนค่ะ หอมค่ะ อันนี้ก็หนังเด้อค่ะนี่ หนังค่ะ หนังไก่ เฮาก็รวนใส่นำกันค่ะ ระวังรวนนี่ป้าทัดจะเติม เกลือนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ใส่ ให้มีรสชาติจักหน่อยค่ะ ของคุณยายรัด นี่ค่ะ แล้วก็เคี่ยวค่ะ ก่อนอื่นค่ะข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วเห็นอยู่บ่ฮะ ข้าวคั่วค่ะใส่เข้าไปค่ะนี่ ใส่ประมาณนี้ก่อนค่ะ พริกป่นค่ะประมาณนี้ค่ะ ผงนัวค่ะประมาณนี้ค่ะ น้ำปลาค่ะ เห็นบ่น้ำปลา ใส่ประมาณ2ช้อนนี้ก่อนค่ะน้ำมะนาวค่ะ นี่ค่ะ บีบใส่เลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่เปรี้ยวเราก็ใส่อีกค่ะนี่คั่นไว้แล้วค่ะ หอมค่ะ นี่หอมแดงหั่น พริกค่ะเพิ่มความเผ็ดแซ่บค่ะ ใส่ไปค่ะแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ น่ากินบ่ พี่น้องมาเด้อมากินลาบไก่ง่วงนำกัน อยู่บ้านนอกเขาเนาะ เป็นงานเนาะกินลาบไก่ง่วง ซื้อไก่ง่วงงานแต่งงาน ได้ที่แล้วค่ะ แซ่บค่ะแซ่บๆค่ะนี่ มาทุกคนกินด้วยกันค่ะ เทใส่จานเลยจ้า ลาบไก่งวงค่ะสูตรยายทัด นี่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ซุมเจ้าว่ามากินมากิน